สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun วันนี้จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ 15 พฤศจิกายน 2025 นะครับ วันนี้จะมานาฬิกานี้เวลาไม่ตรง ขออนุญาตปรับ เวลาไม่ตรง นาฬิกามือถือบอก 8:34 แต่ในนั่นมันบอก 9 โมง มันไม่ตรง ดังนั้นเวลามันจะไม่ตรง ถ้ามีใครเรียก เราจะกล้าลงไปตอนนี้ แต่เราก็จะต้องบันทึกเหตุการณ์ให้หมดด้วย ต่อไปนี้ ตอนนี้คือแดดตอนประมาณ 8:30 จะเห็นได้ว่าแดดตอนนี้
สีขาวๆสีน่าจะประมาณสีเหลืองนั่นแหละ น่าจะพอได้แล้วเป็นสีเหลืองตอนนี้วันนี้แดดดีนะครับวันนี้แดดออกแต่เช้าเลยเนอะเห็นไหมเห็นไหมแดดดีมาก ไปเปิดก่อนประตูก่อนแม่ไปอะไรทางนั้นวะนี่คือแดดประมาณวันที่15พฤศจิกายนนะครับเนาะล็อกก่อนประตูมาบอกเลยว่าตอนนี้แดดเนี่ยทั้งตอนนี้แดดอุ่นๆก็พอประมาณนั่นแหละวันนี้แดด 8:30
โอ้โห นี่คือสภาพแดดนะครับ มีแดดนี้ แดดสีของแดดจะเป็นแบบนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างปลอดโปร่งก็เลยขึ้นมาสักหน่อย อันนี้คือ 8:30 บ้านเรานะ 8:30 วันนี้ นี่เลยอันนี้คือแสงแดดยามเช้าที่สดใส วันนี้อากาศปลอดโปร่งนะบอกให้วันนี้ แต่ต้องแลกมากับฝุ่น ช่วงนี้ช่วงเดือนธันวามันจะสูงกว่านี้ โอ้โหแดดใสมากวันนะ วันนี้ก็น่าจะแดดออกทั้งวันนั่นแหละเชื่อได้ดิ การันตีเลยว่า
แดดจะออกแน่นอน ไปเดี๋ยวเราจะยืนค้างแล้วนะครับจะไม่ยืนนะ หาอะไรมาวางก็ได้นะเนี่ย ต่อไปนี้ตอนนี้คือ3 นาทีแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศภายในห้องก็ ตอนนี้ ของเดือนพฤศจิกาวันที่15มันจะเป็นแบบนี้นะ แดดนะ แล้ววันนี้แดดก็น่าจะแรงอยู่เหมือนกัน ก็เป็นไปได้ว่าอากาศวันนี้ก็น่าจะดี เนาะอากาศวันนี้น่าจะดีไม่มีฝนไม่มีสโนว์มารบกวนชีวิตประจำวันแน่นอน ตอนนี้แดดน่าจะเริ่มส่องหน้าต่างจะหมดหน้าต่างแล้ว นี่ อันนี้คือวันเสาร์ที่15วันเสาร์เราจะมาอัปเดตกัน อันนี้คือ
เนาะ ตอนนี้คือแดดมันก็จะลงไปโดน สมุดข้างล่างแล้ว เราจะเก็บสมุดไว้ถ้าเราไม่ใช้เราเก็บไว้เราจะเก็บไว้อย่างทนุถนอมแน่นอน เพราะสมุด อายุรับประกันได้ก็ประมาณ 10-20 ปีถ้าเก็บดีจะอยู่ได้ประมาณนี้ หลังจากนั้นไป ปกของหนังสือจะเปราะ จะแตกง่ายขาดง่าย เพราะว่า ความหมายของ ถ้าเก็บโดนแสงแดดตลอดเวลา ไอ้รังสี UV เนี่ยมันจะทำลาย ความยืดหยุ่น ของหนังสือสมุด ทำให้สีซีด และก็เปราะแตกง่าย ส่วนถ้าเก็บไว้ในร่ม ไม่มีแดดเลย
อายุ จะเพิ่มขึ้น แต่ไม่เท่ากับถาวร เพราะเนื่องจาก ปรากฏปฏิกิริยาออกซิเดชัน เมื่อ วัสดุต่างๆโดนสัมผัสออกซิเจน จะทำให้เกิดออกซิเจนจะเข้าไปทำลายโมเลกุลความยืดหยุ่นทำให้ เกิดผลสะสมในระยะยาวเช่น เปราะแตกตากแตกหักง่าย เนาะ ใช่ไหมล่ะนั่นแหละ แล้วคนถึง พูดว่าทำไมปกหนังสือสีจะเริ่มซีดประมาณหลัง5 ปีขึ้นไปนะ สีปกสมุดจะเริ่มซีดหลัง5 ปีขึ้นไป ก็หมายความว่า หลัง5 ปีอ่ะสีปกสมุดจะซีดจางลง เล็กน้อย และใน10 ปีสีสมุดปกสมุดต่างๆจะเริ่มซีดจางลงมากขึ้น จนเด่นชัด นี่จากปฏิกิริยาออกซิเดชัน อันนี้พูดไปเลย แม้จะเก็บสมุดหนังสือในที่ร่ม แต่ถ้าสัมผัสออกซิเจนมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทำให้หมึกซีดทำให้หมึกบนกระดาษซีดจางแต่ช้ากว่าแดด แต่ มันก็ไม่ได้ถาวรเลยเนาะแต่มันก็ นานกดนานที่สุดแล้ว แต่วิธีที่จะเก็บได้ดีกว่านั้นก็คือต้องเก็บในที่เย็น เย็นแล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นต้องความชื้นด้วยต้องอยู่ในระดับไม่เกิน60เช่นถ้าไปเก็บข้างนอกความชื้น70อย่างเงี้ย มันจะได้ไหมไม่ได้ กระดาษเสี่ยงขึ้นรา กระดาษเปราะแตกง่ายเร็วอายุการเก็บรักษาก็จะสั้นลง เนาะ อันนี้คือแดดเริ่มเอียงลงมาแล้ว เดือนตุลาใช่ไหมแดดมันยังอยู่ฝั่งนี้อยู่เลยนะแต่ตอนนี้มันเอียงมาโดนข้างฝานี่แหละ ตอนนี้ยังไม่มีฝุ่นสีเช็คแล้วฝุ่นสียังไม่เกิดขึ้น ก็แปลว่าถ้ายังไม่มีฝุ่นสีก็ ยังถือว่าปลอดภัย สียังไม่เริ่มซีดลอก อันนี้บ้านอายุ33ปีแล้วนะ ถ้าปีหน้าก็คือ34ปีแล้วเพราะว่าบ้านนี้ บ้านหลังนี้ทุกหลังเลยข้อมูลระบุว่า ทุกหลังในซอยนี้ที่บ้านที่เห็นในกล้องนี้แม้จะบ้านหลังนี้ หรือหลังไหนก็ตามที่เห็นบ่อยๆในที่เราเคยถ่ายวิดีโออ่ะ นั่นแหละสร้างเสร็จพร้อมกัน ในวันที่1 มกราคม ปี 1992 ก็คือบ้านทุกหลังในซอยเราอ่ะมันเสร็จ1 มกราคม 1992 อันนี้คือแล้วไปหาข้อมูลมาเนาะ
ใช่ไปหาข้อมูลมา โดยรวมแล้วถ้า จะอยู่ที่ประมาณ33ปี ปีหน้าบ้านหลังนี้จะมีอายุประมาณ34ปี โอ้ ก็ ถ้าอยากรู้ว่าบ้านในอดีตมันเป็นยังไงลองไปย้อนอดีตได้ แต่มันน้อยที่มันจะหาได้เจอ แม้จะย้อนไปปี 2012 แต่บ้านก็มีอายุมากถึง20ปีแล้ว นะ ถ้าย้อนไปปี 2012 เนี่ยบ้านก็จะมีอายุประมาณ20ปีแล้วล่ะ อันนี้คือแดดแรงนะครับเนี่ย
บอกเลยนะครับแดดยังดีนะวันนี้แดดดี มือถือก็จะใกล้สัมผัสแสงแดดแล้วเห็นไหม อันนี้คือเกือบจะ9 โมงแล้วเนาะ ไม่รู้พ่อมันตื่นหรือยังเดี๋ยวครัวขึ้นมาเล่นข้างบนอีก ประตูบ้านนี้ประตูห้องนี้มันไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ ถือเป็นประตูที่เริ่ม เสื่อมสภาพ ปิดไม่สนิท นี่คือเราปิดสนิทแล้วนะเนี่ย ถ้าลมพัดแรงๆมานะเนี่ยประตูนี่คือเปิดเลยนะบอกให้ ประตูไอ้บ้าน ห้องหนูน่ะมันยังแข็งแรง ลมแรง ตอน เป็นลมแรงก็ยังไม่ทำให้ประตูเปิดได้เลย วิธีแก้ให้ล็อกกลอน นั่นแหละคือ วิธีแก้ที่ง่ายสุดก็คือให้ล็อกกลอนประตูซะ เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวก่อนตื่นโอ้โหห้องนี้ เดี๋ยว9 โมงขึ้นมาถ่ายใหม่ ไปลงไปข้างล่างกันเนาะ อย่ารีบลง
อย่ารีบลง
ถ้าพ่อไม่ตื่นก็ไม่เป็นไร เราพูดเสียงค่อนข้างดังเลยเนี่ยเวลาพูดอยู่ข้างบนอ่ะ
ใช่แล้วพูดค่อนข้างเสียงดังเลย สีแดดยังประมาณยังอมเหลืองอยู่นิดนึง แต่โดยรวมแล้ววันนี้อากาศโอ้วันนี้แบบ วันนี้อากาศ แบบ สีฟ้าครามเลยเนาะเห็นไหม สีแบบฟ้า ดีเลยล่ะ เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยว แน่นอนสภาพอากาศแบบนี้อากาศปลอดโปร่งมากๆเพราะวันนี้มวลอากาศเย็นทำให้อากาศวันนี้แห้ง และคาดว่าจะปลอดโปร่งทั้งวัน เพราะความชื้นในบางช่วงอาจต่ำไปถึง30อาจจะต่ำลงเหลือ30ซึ่งถือว่าต่ำมากน่าจะประมาณช่วงเที่ยงมั้ง ขอขอบคุณที่มากเท่านี้ขอบคุณครับ